กันครับพี่น้องอยู่หน้าวัดบ้านกระบี่ เดี๋ยวจะไปเบิ่งว่าเพิ่นเจ็บบ่ น้ำ เป็นไง
สีขาว
ไอ้เบิ่งส้นน้ำมาได้
นี่ตั้มรถ
ฮะ
ตั้มเสา
ตั้มเสาใส่ตัวเจ็บอยู่บ่
หาหมอบ่
เจ็บขา ไปหาหมอที เป็นหยังแห้งมันนี่
โอ้หาพี่น้องก่อนล่ะ โทรหาพี่น้องก่อนติ โทรหาพี่น้องก่อนก็ได้
ไอ้นี่เสือนี่หยังมันบาดอยู่บ่นี่
นั่นล่ะเพิ่นสิเจ็บอยู่เพิ่นสิเจ็บ
ลองแก้เสือเบิ่ง
คุณน่ะจะเจ็บอยู่บ่เจ็บหม่องใดเจ็บขาบ่ ไปหาหมอบ่นี่พากันไปหาหมอบ่นี่ ไปหาหมอเป็นหยัง
ตัวรถ รถกูให้ ฮะ ใส่เบิ่งแก้เสือเด้อ เบิ่งแก้เสือเบิ่งหำ แก้เสือรถไม่ดอก แก้เบิ่ง
ยกแขนบ่ได้ครับแก้บ่ได้ดอก
เดี๋ยวนั่งก่อนกันนั่งก่อนเบิ่งนี่
เจ้าบ่เบิ่งเลย
มันเบรกบ่อยู่ไอ้
บ่บ่เจ้ามาเจ้าบ่เบิ่งเลยเมื่อกี้เจ้ามานั่น
บ่มันคันเร่งมันมันเบรก
บ่เกี่ยวดอกบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
ไม่ใจบัดนี้
นี่ได้กับจ้างต่างคนต่างแยกกันแล้วไป
พอได้ครับ
ไปใส่ไปโหลดครับครับ
เออไปโตโตไหวบ่ โตไหวอยู่บ่น้ำ
มันไปได้อยู่บ่
ขันโต
ก็ตั้มมันนี่
บ่ ขันโตบ่ไหวโตก็ไปหาหมอ บ่ไหวก็ไปต้องไปหาหมอก่อนเลย ตอนนี้โตอยู่บ้านระโยงบ่ครับ
ผู้นี้อยู่บ้านไหน
แล้วก็นี่เลยครับ
ลูกไผ่ลูก
มันน้อย
ครับ
ลูกบัสนะ
โทรหาแม่ติล่ะโทรหาพ่อโตติล่ะ
อยู่บ้านนี้
ไปแต่โตไปได้บ่นี่
ได้อยู่
คันได้ก็ไป
ขึ้นไปได้บ่
นี่แหละให้ถามกันนี่แหละ
ถามกันนี่ล่ะ
คนแต่ถาม
โอ้พ่อแม่อยู่ไสนี่ มาครับเนี่ย รถล้มรถชน
ไปโตสตาร์ทติดบ่ ไปกับโตโต
หาวัดบ้านกระบี่
โตบ่เจ็บโตก็ไปเมื่อเลย
เอาสั่งเอารถ
ต่างคนต่างแยกไป
ก่อนที่ล่ะถ้าแม่นว่าอันนี้ทายาดมาเอา
ครับพี่น้องรถ ส้นกันอยู่ แยกวัดพอดี
รถแยกรถแยกย่อย
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา จุดสองสี่ เวลานี้ครับ
ไม่ได้
ไปไปกันขี่ได้ครับเมื่อกี้ได้ต้องไปหาหมอ
นอกบ้าน
นอกบ้านนอกบ้านไปทางคุมกระจานบอลหรือไปทางอันปุ่น โอ้
แม่มาหับแล้วมั้งนี่
คุมคุมจำนั่น อยู่คุมอัน อยู่ในวัดน้องกระจานบอ
เรามาเราบ่เบิ่งเลยเรามานั่น เราบ่ได้โยกบ่ได้สายบ่ได้หยังเลยเรามาเลยผมจะบอกไว้ให้
เบื้องหน้าเบื้องหลัง
นี่มันแน่มันใส่หมวกกันน็อกนี่โอ้
ตัวนี้ก็ตารถไฟกันตัวนี้
ของผมนั่นล่ะเบิ่งจิล่ะ โคตรแห้งเลย เราบ่เบรกบ่หยังเลยผมสิบอกให้ตอนเรามาน่ะ ผมห่อมันจะปุ่น
ครับพี่น้อง